รีวิวคนรับจ้างแกะกุ้งแกะปู น้องผู้หญิงที่เห็นอยู่คนนี้นะครับ อันนี้คือจ้างมา เขาจะมาแกะกุ้งแกะปูย่างเนื้อบริการเราทุกอย่างเลย
ได้ครับขอบคุณมากนะครับ
ตอนแรกเราก็นึกว่าน้องทำพาร์ทไทม์ขำๆ เจอน้องในเน็ตไง คือพอเราเรียกตัวมา คือน้องย่างให้จริงจังมากทำเป็นงานจริงจังเลย คือนอกจากค่าจ้างน้องเนี่ยเราต้องจ่ายค่า Buffet ให้น้องอีกหัวด้วยนะครับ อันนี้คือคอร์สเพิ่มมาอีกหนึ่ง แต่เรายอมไง เพราะเขาบอกว่าถ้ามีคนแกะกุ้งให้จะทำให้กินอร่อยขึ้นเราก็เลือกมาเจอที่ร้าน BestBeef ที่บางแคครับ
อันนี้ที่นัดไว้ใช่ไหมครับ
เพราะที่นี่ราคาถูกมากจะได้ไม่เปลืองค่าถั่วงอก Buffet ราคาไม่แพงที่พรีเมียมเรื่องเนื้อมาก
แถมเป็น Buffet
เนื้อสันคอออสเตรเลีย เนื้อเสือร้องไห้ออสเตรเลีย เนื้อน่องลาย เนื้อลิ้น เนื้อใบไผ่และเนื้ออื่นๆอีกมากมาย อยากได้อะไรก็แค่ชี้ๆน้องเขาก็จะติ๊กให้หมดเลยดูแลเราทุกอย่าง อาหารที่นี่จะโดดเด่นเรื่องเนื้อมาก เราสั่งให้น้องเขาย่างบนเตาย่างเนยหรือจะต้มลงหม้อชาบูก็ได้ คือเขามีน้ำซุปหม่าล่าด้วยนะสำหรับคนชอบกินเผ็ด ไอเราก็นั่งเฉยๆรอกินได้เลยครับให้น้องเขาย่างไป แถมยังมี Buffet ทะเลอย่างกุ้งปลาหมึกย่างเสร็จน้องก็จะแกะกุ้งให้เรา อันนี้คือฟินมากเราแทบไม่ต้องทำอะไรเลย พนักงานที่นี่ก็บริการดีมากถ้าเรางงว่านี่เนื้ออะไรเราก็ถามได้ตลอด ของกินเล่นอย่างอื่นก็เยอะมากทั้งข้าวหน้าเนื้อยำปูม้าสปาเกตตี้เยอะจริงคือเลือกไม่ถูก แต่อันนี้เรากินเองนะไม่รบกวนให้น้องเขาป้อนแค่เขาย่างเนื้อให้เรานี่ก็เหนื่อยละก่อนกลับเราก็กินไอติมล้างปากครับที่นี่ไอติมฟรีพอน้องกดไอติมมาให้เราก็ขอให้น้องรับผิดชอบค่าอาหารให้เราซะเลย ถ้าใครอยากมากิน Buffet เนื้อดีๆ ราคาคุ้มๆนะแนะนำให้มากิน BestBeef ได้ทุกสาขา แค่สีแบงค์แดงรวมน้ำรวมทะเลได้กินเนื้อออสอย่างเดียวก็คุ้มแล้ว แต่ถ้าใครมากินสาขาบางแคอาจจะเจอเรานะ เพราะเรามากินที่นี่บ่อย เพราะที่จอดรถเขาเยอะมากแถมโต๊ะเยอะ ถ้าเจอเราก็อย่าลืมทักกันด้วยนะ